สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าหลังเสร็จสิ้นพิธีฌาปนกิจของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ เมื่อช่วงเย็นวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา นางเอกชื่อดังอย่างคุณแอฟทักษอรก็ได้ออกมาโพสต์คลิปรวบรวมความหลากหลายในโมเมนต์ความทรงจำเกี่ยวกับคุณพ่อ พร้อมกับเขียนข้อความบรรยายความรู้สึกในหัวใจไว้อย่างสุดซึ้ง และคุณแอฟทักษอรได้เขียนเครดิตคลิปดังกล่าวพร้อมแท็กถึงนนกุลชานนท์นักแสดงหนุ่มรุ่นน้องคนสนิทที่ตั้งใจทำให้แถมยังอยู่ช่วยงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย โดยคุณแอฟทักษอรได้โพสต์คลิปพร้อมเขียนบรรยายเอาไว้ว่า การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะแอฟลูกคุณอนุสรณ์สถาปนิกสุดเท่ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟลูกอาจารย์อนุสรณ์อาจารย์ที่เคารพรักของลูกศิษย์และสุดท้ายในฐานะแอฟลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุด เท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้พ่อเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและใจให้ลูกสาวเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่าติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้นแอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังตอนพ่อป่วย แต่พ่อยังยิ้มทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ หนังสือสามเล่มโปรดที่พ่อเคี่ยวเข็นให้ลูกอ่านตั้งแต่เล็กจนโต คือโจนาธาน ลิฟวิงตัน นางนวล โลกของโซฟี และสุดท้ายคือเจ้าชายน้อย The Little Prince ซึ่งแอฟขอยกประโยคหนึ่งที่เรารัก นั่นก็คือเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจ สิ่งสำคัญนั้นอาจไม่เห็นได้ด้วยดวงตา แอฟจะไม่ลืมความรัก ความผูกพัน กอดหอม และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ